ประกอบด้วยขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมีรูปธาตุสี่มีเวทนามีความรู้สึก มีสัญญาความจำมี สังขารมีการความคิดปรุงแต่ง มีวิญญาณมีความรับรู้ รับรู้เรื่องราวมากมาย นี่แหละ ก็อยากจะเน้น ในเรื่องความเข้าใจเนี่ยตรงเนี้ยนะ แล้วก็เข้าใจในเรื่องของ เวลาที่จิตเราหม่นหมองเนี่ยมันมีสภาวะยังไง เวลาที่จิตเราเป็นอกุศลเนี่ยมันจะหม่นหม่น เราจะรู้สึกเลยว่ามัน รู้สึกมัน จิตมันขุ่นขุ่นมัวมัวอย่างเงี้ย เริ่มเป็นอกุศลในใจแล้ว นะ เอ๊ะเราจะแก้ยังไงดีไม่รู้จะแก้ยังไงก็ ไป ให้ทานก็5 บาท10 บาทอย่างเงี้ย นะ แก้โดยการสละออกให้ไป เนี่ย เพราะว่ากุศลมันคือการสละออกใช่ไหม คิดบวกคือการ คิด ให้ คิดบวกคือคิดให้ คิดลบก็คิดเอาเนี่ย ถ้ามันเริ่มหม่นหมอง เราก็ไปจาคะสละ ให้ทานนี่ก็ มันก็จะมี เป็นวัตถุทาน วิทยาทาน อภัยทาน แล้วก็ธรรมทาน วัตถุทานเนี่ย เราให้เงินคนไป100เขาก็ได้รับ100แต่บุญมันได้ไม่เท่ากับวิทยาทาน วิทยาทานเราให้ไป100อย่างมาสเตอร์พูดไปเนี่ยพูดไป100สมมติอะ ให้ความรู้ไป100หลายๆคนอาจจะได้แค่50บางคนอาจจะได้70บางคนอาจได้30นี่คือได้ไม่เต็มแต่บุญที่วิทยาทานที่ให้ไปเนี่ย มากกว่าการที่ มาสเตอร์โอนเงินไปให้100แล้วทุกคนได้ไป100เต็มๆนี่มาสเตอร์ให้ไป100แต่ได้50แต่บุญได้มากกว่า อภัยทานเนี่ยถ้ามาสเตอร์ให้ทุกคน อภัยให้หมดเลย คนที่เคยคิด เขาเรียกอะไร คิดในอกุศลเนี่ย กับระบบ MR อย่างนี้นะ เฮ้ยไม่เกี่ยวอภัยไปเนี่ย คือเราอภัยไปเนี่ยทุกคนไม่รู้นะว่าก็ไม่มีใครคิดอะไรหรอกเขาอภัยไปหมดแล้ว เนี่ย แต่ว่ากุศลมันได้มาก เนี่ย งั้นคนที่เขาคิดลบกับเราแล้วเราอภัยเขาเนี่ย ขอบคุณเขาเลยนะเราจะได้มีอภัยทาน เราพอเราได้อภัยทานปั๊บเนี่ยเราโอ้โหมันที่ยิ่งใหญ่เลย พอเขา นินทาว่าร้ายเราเยอะแยะมากมาย อภัยไป เป็นทานสูงสุดละ ให้ไป นะ ส่วนธรรมทานเนี่ยนี่ก็ให้บ้างถ้าเรามีแค่ไหนก็ให้เท่านั้น อ่ะก็ ตอนนี้มันเท่าไหร่ จะได้เวลาแล้วเนาะ มาสเตอร์ก็จะเน้นนั่นแหละ เรื่องของการปฏิบัติในแต่ละครั้งนี่นะ ให้เข้าใจในเรื่องของพลังงานที่ มันละเอียดอ่อน พลังงานเนี่ย ในระดับอนุภาคเนี่ยมันทะลุทะลวงไปได้หมดเลยนะ ภูเขาลูกหนึ่งเนี่ย เรายิงอนุภาคไปเนี่ยมันทะลุฝั่งนึงได้เลย ผนังเหล็ก นะ หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อนุภาคเล็กๆเนี่ย มันทะลุกระโดดไปอยู่ฝั่งนึงได้อีกฝั่งนึงได้ อันนี้เป็นเรื่องของควอนตัมเลยนะ นี่นักวิทยาศาสตร์เขาก็ แต่ว่าทางพุทธศาสตร์เรารู้นานแล้ว เข้าใจนานแล้ว เนี่ยมันทะลุไปได้ ฉะนั้นพลังงานเนี่ย เราโน้มพลังงานเข้ามาที่ฝ่ามือทางซ้ายเนี่ยนะ พลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ย มันเล็กเป็นพลังงานนะมันจากอนุภาคเป็นพลังงานมันละเอียดกว่านั้นอีก นะมันจึงแทรกเข้าไปได้ทุกส่วนของร่างกาย ที่ฝ่ามือเราเนี่ยมันแทรกเข้าไปเนี่ยนะมันไม่ใช่แทรกที่ฝ่ามือนะ มันแทรก ทุกเล็บทุกเซลล์ของเล็บทุกเซลล์ของ เนื้อเยื่อฝ่ามือเราเนี่ยนะทั้งลายมือทั้ง ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าไป ทุกอนูเลยนะ แล้วมันก็แทรกเข้าไป เคลื่อนตัวไป เป็น มันก็เป็นระยิบระยับไปแหละนะ เป็นพลังงาน ทั้งพลังงานทั้งอนุภาคกันแหละนะ มันแทรกเข้าไป ถ้าคนที่ มีจิตดีๆก็จะรู้สึกว่ามันมีพลังงานปื๊บเข้าไป เนี่ยนะ อ่ะ ก็ฟังตามขั้นตอนแล้วก็ทำไปนะมันจะรู้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะ คนที่เบื่อแล้วก็ลองสังเกตดูนะ พลังหมุนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกาเนี่ยนะ ม้วนตัวเข้าไปที่ฝ่ามือเนี่ย พอเราโน้มก็ม้วนตัวเข้าที่ฝ่ามือฟุบเนี่ยมันรึบเข้ามาเลยนะ ถ้าคนเก่าเนี่ยจะรู้เลยว่า มันมีอนุภาคเล็กๆเข้ามาชนที่ฝ่ามือแล้วก็ วิ่งเข้าไปเนี่ย มันวาบเข้าไป อ่ะคุณจะแต้มนำเลยเนาะ
เจ้าค่ะ มีห้องสมาชิกตอนนี้มาแล้ว 92 บวก 2 3 บางบ้านเจ้าค่ะ แล้วก็มีห้องทดลองมา 5 เจ้าค่ะ